สวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้ผมได้อัญเชิญพระกิ่งนะครับสำคัญของจังหวัดนครราชสีมา และเป็นของเกจินะครับ ปราชญ์แห่งที่ราบสูงองค์หลวงพ่อคูณปริสุทธโธนะครับ ผมได้อัญเชิญพระกิ่ง รุ่นทิ้งทวนองค์หลวงพ่อคูณปริสุทธโธมาให้ ได้ชมกันหนึ่งองค์นะครับ ให้ไปรับชมรายละเอียดพร้อมๆกันนะครับ ผมจะไม่ได้อธิบายรายละเอียดเชิงลึกนะครับแต่ผมจะอธิบายความให้เห็นความงดงาม หรือรีวิวให้เห็นความงดงามขององค์พระเท่านั้นนะครับ ผมขออนุญาตประคององค์พระกิ่งขึ้นมานะครับ พระกิ่งองค์นี้เป็นพระกิ่งนะครับ เนื้อทองฝาบาทนะครับ จะสร้างด้วยโลหะเนื้อทองฝาบาท เป็นพระกิ่งประสบการณ์ที่ผ่านการใช้นะครับ สังเกตดูรอบๆคงจะไม่ต้องอธิบายมากนะครับ ในเรื่องของประสบการณ์การผ่านการใช้นะครับ พระกิ่งองค์นี้มีร่องรอยที่น่าสนใจหลายจุดนะครับ ที่สำคัญนะครับ พระกิ่งองค์นี้เป็นพระกิ่งที่ นะครับ มีความงดงามนะครับ มีความงดงามดูแล้ว คมชัดเข้มขลังด้วยบารมีขององค์หลวงพ่อคูณปริสุทธโธนะครับ ผมรีวิวพระกิ่งด้วยพลังงานบวกและพลังศรัทธาที่แรงกล้านะครับ ผมไม่ได้ ใช้พลังงานลบในการรีวิว ไม่ได้วิจารณ์ ไม่ได้ตำหนิติเตียน นะครับ ให้เกิดความ ด้อยถอยศรัทธาแต่อย่างใดนะครับ แต่ผมนะครับนำมารีวิวให้เกิดพลังศรัทธาที่ยิ่งใหญ่ให้มีความรัก นะครับ ความสนใจที่มากขึ้นและมีความศรัทธาต่อพระเครื่องทุกรุ่นนะครับ โดยเฉพาะพระเครื่ององค์นี้นะครับ พระกริ่งรุ่นทิ้งทวนองค์หลวงพ่อคูณปริสุทธโธที่จะสร้างขึ้นเมื่อปี สามหก นะครับ อันนี้ด้านหน้านะครับ เป็นพระกิ่งนะครับ ที่ ชมแล้วนะครับดูง่ายนะครับผมขออนุญาตหมุนไปนะครับหมุนช้าๆนะครับ เป็นพระกิ่งที่อยู่ใน กรอบเลี่ยมกรอบพลาสติกที่ผมได้เลี่ยมไว้นะครับ เพื่อเป็นพระกิ่งสำคัญประจำตัวผมอีกองค์หนึ่งนะครับ ซึ่งเป็นคนละองค์กับที่ผมรีวิว นะครับ ครั้งที่แล้วนะครับ ครั้งที่แล้วเนี่ยเป็น short clip นะครับ เป็น short สั้น อันองค์นั้นอยู่ในกล่องนะครับ แต่นี้คนละองค์นะครับผมขออนุญาตหมุนช้าๆหมุนไปรอบๆนะครับ หมุนไปที่ด้านข้าง และหมุนไปที่ด้านหลังนะครับ ด้านหลังของพระกิ่งนะครับ เห็นร่องรอยการขูดขีดนะครับร่องรอยการผ่านการใช้ของพระกิ่งองค์นี้แล้วรู้สึกสบายใจใช่ไหมครับ ดูง่ายและเป็นธรรมชาตินะครับจารึกข้อความ กริ่งปริสุทธโธรุ่นทิ้งทวนนะครับ กริ่งปริสุทธโธรุ่นทิ้งทวน ซึ่งเป็นกริ่งนะครับที่สำคัญของวัดบ้านไร่อำเภอด่านขุนทดจังหวัดนครราชสีมา นะครับ และ นะครับเป็นพระกิ่งของเกจิปราชญ์แห่งที่ราบสูงองค์หลวงพ่อคูณปริสุทธโธหรือพระเทพวิทยาคมนะครับ ปราชญ์แห่งที่ราบสูง นะครับ และเป็นเกจินะครับ ครูบาอาจารย์ใหญ่ของ จังหวัดนครราชสีมานะครับ หรือโคราชบ้านเรานะครับ กริ่งปริสุทธโธรุ่นทิ้งทวนนะครับ องค์นี้จะสร้างเมื่อปี สามหก นะครับ เป็นเนื้อทองฝาบาทหมุนรอบๆรอบๆแล้วก็ยิ่งสบายใจมากขึ้นนะครับ เห็นร่องรอย นะครับ การแปรสภาพของโลหะทองฝาบาทนะครับแล้วรู้สึกสบายใจชมง่ายเป็นธรรมชาติงดงามคมชัดและเข้มขลังด้วยบารมีและความศักดิ์สิทธิ์ขององค์หลวงพ่อคูณปริสุทธโธนะครับผมขออนุญาตหมุนนะครับ องค์พระไปที่ด้านล่างฐานนะครับ ผมจะไม่บอกว่าเป็นอย่างไรนะครับ จะสร้าง อย่างไรนะครับหรือรายละเอียดเชิงลึกที่เป็น สิ่งที่ เป็นการวิจารณ์ในเชิงที่ไม่ค่อยสร้างสรรค์เท่าไหร่นะครับแต่ว่านะครับเมื่อผมพลิก ไปด้านล่างก็จะเห็นโค้ดนะครับ คูณนะครับคำว่าคูณจะเลือกคำว่าคูณนะครับ ด้านล่างฐานที่อุดนะครับด้วยทองแดงชัดเจนนะครับ เนื่องจากว่าองค์นี้ผมได้เลี่ยมนะครับผมได้เลี่ยม กรอบเห็นไหมครับเห็นเห็นคำว่าคูณนะครับชัดเจนนะครับผมได้เลี่ยมกรอบพลาสติกไว้นะครับ ทำไมผมต้องเลี่ยมกรอบพลาสติกนะครับผมต้องการที่จะ นำมาเชยชมมารีวิวนะครับนานจะได้มารีวิวให้ ได้รับชมกันนะครับนี่เป็นความงดงามของพระกิ่งปริสุทธโธรุ่นทิ้งทวนนะครับหรือพระกิ่งรุ่นทิ้งทวนทวนขององค์หลวงพ่อคูณปริสุทธโธพระเทพวิทยาคม ปราชญ์แห่งที่ราบสูงนะครับ ถือพระกริ่งทิ้งทวนรุ่นนี้ไว้แล้วผมรู้สึกว่ามีนะครับพลังมากขึ้นนะครับ และด้วยความเชื่อถือเคารพศรัทธานั้นนะครับขอให้ทุกท่านจง มั่งคั่งไปด้วยทรัพย์สินมากมีเงินทองนะครับสุขภาพร่างกายแข็งแรงสมบูรณ์นะครับพร้อมด้วยอริยทรัพย์ ทั้งปวงนะครับไม่จะเป็นทรัพย์ทั้งภายในและภายนอกนะครับ ขอให้ท่านมีความสุขกายสบายใจนะครับอย่าลืมรีวิวชมแล้วก็แชร์นะครับไลค์นะครับไปให้ และกดติดตามช่องนะครับผมจะได้นำพระเครื่องที่มีคุณค่าและมูลมีมูลค่านะครับพระเครื่องที่ดีๆสำคัญและหายากมารีวิวเรื่อยๆนะครับ นะครับ สำหรับวันนี้ต้องขอบพระคุณทุกท่านด้วยนะครับสำหรับพระกิ่งปริสุทธโธรุ่นนี้นะครับ ขอบพระคุณทุกท่านนะครับขอบคุณครับ